สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นหมวกที่เมย์ทำเสร็จแล้วนะคะ เสร็จ ประกอบเข้าตัวเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ นะคะ นี่ เมย์จะทำคลิปเอาไว้นะคะ เผื่อเมย์ไม่ได้ไลฟ์สดสรุปนะคะ ก็ เมย์จะให้เห็นกองผ้าที่เมย์ขณะที่เมย์ทำหมวกใบนี้นะคะนี่ หลายสีเจ็ดสีเจ็ดแสงนะคะ มากกว่าเจ็ดสีนะเมย์ว่า ปึ๊บ อันนี้นะคะ เนาะ อันนี้นะคะ นี่ยังไม่เสร็จเนาะ ติดกระดิ่งก็คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นกองผ้าที่เมย์เอามาทำนะคะ นี่รื้อออกมากองหนึ่งเลยนะคะ สำหรับทำอันนี้นะคะ รื้อออกมาครบทุกสี ก็มาตัดตรงนี้นะคะ ตัด ประกอบเสร็จแล้วก็เย็บขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่มีอันไหนเสียหายเลยวันนี้ครบทีมนะคะ เมย์ก็ สลับสีเห็นเขาบอกสลับตามที่ต้องการเท่าที่เมย์อยากจะสลับเลยนะคะ นั้นก็ไม่ต้อง ไปที่รี่ที่ใดมากนะคะ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการติดกระดิ่งนะคะพี่น้อง ตัวนี้เมย์ติดเสร็จแล้วนะ นี่ ต้องให้ตุ้งติ้งแบบนี้นะคะ ย้อยลงมาจากตรงนี้นิดนึง ถ้าหากว่าติดไว้สุดแบบนี้เลยเนี่ย มันจะไม่น่ารักนะคะ มันจะไม่ดังด้วย อันนี้ ถ้าติดย้อยระยะลงมานิดนึง นี่หางมันยาวนิดนึงนะคะ อันนี้ติดเสร็จแล้ว เมย์กะเวลาไว้สำหรับติดสามอันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาติดกระดิ่งกันเลยนะคะ ก็ร้อยเข้ามาแล้ว นี่จะทำ ถักเป็นลูกโซ่นะคะ ตอนนี้ ถักลูกโซ่กระดิ่งนะคะ ปึ๊บ พี่น้องเงียบมากเลยได้ยินเสียงนกร้องเลยนะคะ วันนี้ขณะที่เมย์ถักกระดิ่งอยู่เนาะปึ๊บ อันนี้ก็ถักคาตัวเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามี ที่เขาทำกระดุม เส้น ยืดๆนะคะ ที่เขาทำรางดุมที่งานขายทำนะคะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่อันนั้นถ้าผมว่าเข้าเครื่องโดนความร้อนมันน่าจะละลายหรือเปล่าเมย์ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ ลูกโซ่นะคะ เสร็จเราก็ผูก เสร็จแล้วเราก็ซ่อนเข็มเข้าไปข้างในนะคะ ซ่อนเข็มเข้ามาข้างในอย่างนี้นะคะพี่น้องเปิด แล้วก็ตัดออก อย่างนี้นะ ไปอันที่สองเลยค่ะ พอไหม เหลือสั้นกระดุกเดียวนะ อันนี้ต้องกะระยะดีๆนะคะให้พอพอดี สอดเข็มเข้าไปนะคะ สีน้ำเงิน อันนี้จะใส่สีขาวเหมือนเดิมนะคะ สีขาวสีแดง ชุดของเขานะคะ ก็จะประกอบด้วยกระดิ่งนะคะ จะใส่อันเดียวหรือใส่สองอันก็ได้นะคะ เมย์เลือกเดี๋ยวเมย์เอา กระดิ่งสีเขียวดีกว่า เมื่อกี้ใส่สีทองไปแล้วนะคะ ร้อยกระดิ่งเข้าไป ร้อยเหรียญเข้าไปนะคะ เหรียญนะคะ เนี่ยเหรียญ ปึ๊บ นี่ใส่เหรียญเดียวพอนะ จริงไม่ใส่กระดิ่งอันเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่า อันนี้มีประหยัดใส่สองอัน เออ ดึงขึ้นไปให้ได้ระยะที่เราต้องการ ไม่ต้องยาวมาก ถ้ายาวมากก็จะขาดเวลา ซักนั่นเองนะคะ แต่เขาใช้งานประมาณปีหนึ่งก็เลิกใช้แล้วนะคะ ประมาณนี้ หมวกก็ยังจะสดปิ๊กอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็เริ่มถักลูกโซ่นะคะ คือถ้าถักข้างนอกเนี่ยมันจะถักง่าย แต่ถ้ามาถักตรงนี้ก็ว่ายากมาก ดูเกะกะ แต่ถักเพลินๆก็ไม่ได้ยากนะ เออ เมย์ใช้ร้อยม้วนหัวเข็มเอานะคะทุกคน อ่ะ นี่เสร็จแล้ว นะคะ เปิดผูกขมวดก่อนนะคะ รัดปมแล้วก็สอดเข็มคืนไป ไว้ด้านข้างโผล่ออกด้านข้างแบบนี้นะ เออ สำหรับผู้ที่จะทำหมวกแบบนี้นะคะ การซ่อนปมเนาะ เหลืออันเดียวแล้วนะคะ เนาะ เดี๋ยวจะตัดได้อันนี้ก่อนยาวเกินไป แล้วก็ เอาปลายเข็มนะคะ สะกิดให้มุมแหลมของเขาเนี่ยออกมาให้หมดนะคะ ก็เย็บกลับนะคะตรงนี้ สีเขียวนะคะ เราจะใส่สีทองนะคะพี่น้อง แว่นสีแดง อันนี้เมย์ไม่ค่อยจะใส่สีดำนะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองใส่สีดำดูว่ามันเก๋ไหม ใส่สีอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ ไม่จำกัดเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอก ไม่ได้ระบุสีมาเนาะ ฉีกส่ง อืม เอาใหม่นะคะ ผิดสูตร ทำอยู่แท้ๆยังลืมได้โซ่นะ นี่เราก็ผูกปมเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะเอาเข้าไปตรงนี้นะคะ มุมปลายสุด ปึ๊บ ดึงออกมานะคะ ใส่กระดิ่งเข้าไป อันเดียวก็ได้สองอันก็ได้แล้วแต่นะคะ ถ้าเป็นช่วงงานคริสต์มาสก็อยากให้ตุ้งติ้งฟรุ้งฟริ้งเดินไปตรงไหนประชาชีได้ยินหมดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไป นะ นี่ อันนี้กระดิ่ง อันนี้ไม่ ไม่ได้แพงมากนะคะ จะมีกระดิ่งของ ญี่ปุ่นที่แพงจริงๆ ก็จะดังดีนะคะ เป็นกังวานเนาะ แต่อันนี้มันก็แจ๊กเล็กแจ๊กเล็กธรรมดาเนาะ ไม่ ไม่กรุ้งกริ้งกังวานนะคะ จะเริ่ม ม้วนปลายเข็มนั่นเองนะคะ ก็ไป อ่า หน้าตาก็จะออกมาเหมือนเราถักโซ่นี่แหละค่ะ แต่ว่า ถักโซ่ไม่รู้ถักอีท่าไหนนะคะ ถ้าอยู่ในลักษณะที่ ช่วงสั้นๆ ประมาณสามกระเบียดครึ่งนิ้วอะไรประมาณนี้ เออ ให้เส้นตัวนี้หนาขึ้นมานิดนึง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผูกปมนะคะ ผูกปมหนึ่งครั้ง จะผูกสองครั้งก็ได้นะคะ สอด เข็มเข้าไป แบบนี้ เออ เอา ม้วนซะอย่างนั้น ม้วนตอนจบซะอย่างนั้น อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่เราจะตัด จะได้ไม่เป็นปมอยู่นะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นปม อันนี้เสร็จแล้วนะคะ